สวัสดีครับผม วันนี้เอาเหรียญ ผูกพัทธสีมา เนื้ออัลปาก้า เหรียญรูปไข่นะครับ ปี17มาให้ชมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ครับ เหรียญหลังยันสามผูกพัทธสีมาปี17นะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ครับเป็น บล็อกคอยาวนะครับผม เป็นเหรียญบล็อกคอยาวเหรียญอาบาก้านะครับ อันนี้เป็นเหรียญบ้านๆเลยครับชาวบ้าน ได้มาจากชาวบ้านเลยครับมันบ้านเลย เป็นเหรียญเนื้ออาบาก้านะครับ ขอบตัดขาดนะครับ เหรียญเนื้ออาบาก้าเหรียญผูกพัทธสีมาปี17เหรียญนี้นะครับ ต้องเป็นเหรียญขอบตัดนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหรียญขอบตัด หลังยันสามนะครับ เป็นเหรียญอาบาก้าปี17เหรียญผูกพัทธสีมา เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ราคา ก็วิ่งหลักแสนเหมือนกันนะครับ ผูกพัทธสีมา เหรียญเนื้อปากกา เป็นบล็อกคอยาวนะครับ นี่ครับเส้นคอยาวเขาดูตรงนี้ครับเส้นวิ่งเนี่ยคือตรงนี้ เรียกบล็อกคอยาว แล้วก็ให้ดูตรง ห่วงจะเจาะปิ้นนะเนี่ย ดูใกล้ครับ เหรียญผูกพัทธสีมาปี17นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลังยันสาม เนี่ยขอบจะต้องเป็นขอบตัดนะครับ ขอบตัดขาด นะครับ เนื้อปากกาเก่า ห่วงจะต้องเจาะปิ้นนะครับ เห็นไหมครับขอบก็จะปิ้นด้วยครับ เป็นเหรียญตัดขาด นะครับขอบจะปิ้น หลังยันนูนชัดเจน หนังสือคมชัด ครับ ขอบตัดหมดเลยนะครับขอบตัดขาดหมดเลย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เหรียญผูกพัทธสีมาเนื้ออัลปาก้านะครับ สภาพนี้ก็หลักแสนขึ้นนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ครับ เหรียญสวยงามครับ ได้มาจากชาวบ้านครับชาวบ้าน เก็บรักษาไว้อย่างดีครับ ไม่ได้มาจากชาวบ้านระยองนี่แหละครับได้คนระยอง เหรียญยัน เนี่ย ยันจะคมชัดนะครับ เหรียญจะ ปิ้นนะครับขอบก็ปิ้นครับ ตัวห่วงปิ้น เหรียญเนื้ออัลปาก้าหลวงปู่ทิมสวยงามครับ นะครับ เหรียญบล็อกคอยาวนะครับ บล็อกคอยาวบล็อกนิยมครับ ครับ เหรียญผูกพัทธสีมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับเห็นไหมครับขอบนี้ตัดขาดครับ อันนี้ได้จากชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน ได้จากบ้านๆของระยองนี่แหละครับได้จากระยองเห็นไหมครับห่วงปิ้นหูปิ้น นะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนัดระยองนะครับขอบคุณมากครับผม